อ้าวมาดูมาถึงราศีที่คนดูเยอะที่สุด
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ผม
ทำไมถึงคนดูเยอะสุดเพราะอะไร
ผมก็ไม่รู้ว่ามีใครไปซื้อคนดูหรือเปล่า
เหรอ
เออ
หรือว่าราศีกุมมันทายดีหรือว่าไงทายแล้วดีแล้วเยอะหรือว่าหรือทายเยอะ
ไม่รู้มันอาจจะทายง่ายหรือเปล่า
อ๋ออ๋อทายเยอะจริงเออใช่เออทายง่ายเหรอ
ทายง่าย
เออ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 
นะดาวเสาร์ทับลักษณ์
เออ
อืม
ดาวเสาร์ทับลักษณ์เนี่ย
เหมือนเลยนะ เหมือนแท่งเลยนะ
สาวทับลักษณ์ดังคุณเขาแท่งทับสดับคลอนถึงรอบใครก่อนไม่ผ่อนปลน
อืม มันแปลว่าอะไรอาจารย์
มันก็หมายถึงว่า คุณจะดังเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงคุณจะรวย คุณจะยิ่งใหญ่ ถึงเวลากูทับมึงกูทับเลย
อืม ไม่เหมาะไม่ไม่ไว้หน้าไม่ไว้หน้า
ไม่ไม่เว้นเขาเรียกไม่เว้นนี่ลักษณะนี้
อ่า
ลักษณะอย่างนี้เสาทับลักษณ์ แต่อีกกรหนึ่งเนี่ย
เขาว่า
นายนละมีลักเนาพุทธเสาอีกครูอยู่พร้อมนะ
อ๋อ
เป็นหนึ่งเป็นสามเป็นสี่เป็นเจ็ดเป็นสิบเอ็ดตามตำราท่านจัดว่าเป็นเกณฑ์อันอุดม
อ๋อ เป็นอุดมเกณฑ์
อ่าเกณฑ์อุดม
ครับ
จะมาเสริฐเลิศกว่าบรรดาญาติผมท่องได้แค่นี้จำไม่ได้แล้ว
โอ้เอาแค่อุดมเกณฑ์พอ
อ่า อ่าเนี่ยฮะ ก็หมายถึงว่า เพราะฉะนั้นการทายเสานี่จะดีหรือไม่ดีเนี่ย
ครับ
นะครับมันก็ประกอบได้หลายอย่าง อย่างกรณีเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณดาวเสาร์มาเป็นกาลีเนี่ยมันดีไหมมาทับเนี่ย
หมายถึงปีเกิด
ปีปีปีเนี้ย
ปีนี้มันธงชัย
ปีจรไปถือว่าปีจรสมมติให้ฟังว่าปีจรเนาะ
ปีอ่าปีจรถ้าปีจรมันกลายเป็นกาลีเนี่ยไม่ดีละ
ปีจรเป็นกาลีเนี่ย มันไม่มีทางดีได้หรอก
แต่ปีจรปีนี้มันดีมาก
นะ ทีเนี้ย ในนั่นพูดถึงกาลโยคนั่นพูดถึงจรอายุคนนะนะถ้าเป็นจรกาลีเนี่ยไม่ดี
ครับ อ๋อจรอายุคน ครับ
หรือดาวเสาร์เดินไปกาลีเนี่ยมันก็ไม่ดี
อืม
แต่พอดีปัจจุบันเนี่ย นะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยดาวพระเสาร์ตัวเนี้ย ทับลัคนาแล้วก็ มี option ติดไปที่ตัวด้วย
ครับ
กรมการปกครองว่าไง
ธงชัย
ติดไปด้วยคำว่าธงชัย
ทำอะไรก็ชนะนี่นะ
อ่า เพราะฉะนั้นมันพิสูจน์ได้อยู่เรื่องคืออะไรที่เราจะต้องพิสูจน์ก็คืออะไร
ฮะ
มีรองท่านรองเนี่ยคนดังเนี่ย
ครับ
ราศีกุมแล้วก็มีพระเสาร์ทับลักษณ์เนี่ย
ฮะ
จะได้จะได้เป็นผบหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อถ้าถ้า
เนี่ยอันนี้มันพิสูจน์ได้
ถ้าคนนี้เป็นผบตำราเราก็ต้องเอามาขึ้นหิ้งแล้ว
นะมันพิสูจน์เลย อ่ามันต้องมันต้องไปพิสูจน์เลยว่าใช่หรือเปล่า
อ๋ออ๋อ ที่เราดูดวงคนเนี่ยเราก็พิสูจน์ดาวแบบนี้แหละ
อ่ะเราพิสูจน์มาตลอดเราพิสูจน์อย่างนี้แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นที่เมื่อดาวเสาร์เนี่ยมาเป็นธงชัยเนี่ย
ครับ
มันบอกถึงเรื่องอะไรดาวเสาร์เนี่ยเป็นนักสร้าง
อืม
แต่ว่าเจ้าชะตาคนเกิดราศีกุมเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนอันนี้ถูกต้องแน่นอนคืออะไรรู้ไหม
เรื่อง
เครียด
อืม
วิตกกังวล
ครับ
ห่วงใยในอนาคตในอดีตที่ยังมาไม่ถึง
อ๋อ
เอ้ยอยู่ดีๆจะเป็นบึ้งวะ เนี่ย
มันคิดมันคิด
อ่ะกำลังใช้ความคิดแล้วก็
อ๋อ
เวลาดาวพระเสาร์เข้าไปที่ลัคนาเกิดเนี่ยมันจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีอะไรขึ้น มีความสุขุมขึ้น
อืม
มีความละเอียดรอบคอบขึ้น
หนักแน่นขึ้น
อ่ามีความหนักแน่นขึ้นถูกต้อง
ครับ
พระเสาร์นี่
เพราะเสาหนักที่สุดแล้ว
อ่ามันหนักแน่น <laughs> ไม่มีหนักกว่านี้แล้ว
แข้งเขาสลับคอนเลยนี่นะ
อ่า
มันหนักแน่นมาก
แต่ไอความหนักแน่นข้างในเนี่ยมันเหมือนแกบที่โดนไฟเผา
อ๋อมันหนักแน่นแบบร้อนระอุ
ร้อนระอุ
อืม
นี่มันร้อนระอุมันร้อนอะไรหาสาเหตุไม่ได้
อืม
กูร้อนไว้ก่อน <laughs> มาสั่งทับเออกูร้อนไว้ก่อน
โอ้โหนี่อากาศข้างนอกก็ร้อนข้างในก็ลุม
นี่ อ่า อ่านี่
อ๋อ
แต่สรุปออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรหมายถึงว่านักสร้าง
ครับ
ผมบอกกับคุณกี่ครั้งกี่หนแล้วว่า
ฮะ
พระเสาร์เนี่ยมันเป็นพี่น้องกับใคร
พระราหู
พระราหู
ฮะ
เขาเรียกว่าท่านพี่
ฮะ
อ่า
ท่านพี่ท่านพี่
แต่ท่านพี่ใช่ไหมท่านพี่นี่ ไอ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 พระเสาร์เนี่ยเมืองพระเสาร์เนี่ยเป็นยังไง
แห้งแล้งกันดาร
แห้งแล้งกันดารเกิดอุทกภัยเสาไปถึงอุทกภัย
ครับ
เสาไปถึงความอ่าความความเขาเรียกความอะไรความที่ว่า
ความ ลำบากยากเข็ญน่ะ
ลำบากยากแล้งแสนเข็ญ
อืม
เกิดอุทกภัย ก็เลยย้ายเมืองเนี่ยไปอยู่กับท่านพี่
พระราหู
ไปอยู่กับพระราหู
ครับ
นี่อยู่ท่านพี่พระราหู เนี่ย
นี่ไงย้ายเข้าไปแล้ว
มัน อ่าย้ายไปย้ายไปอยู่ในบ้านไปไปอยู่กับพระราหู
ครับ
พระเสาร์เนี่ย คุณไปดูเหอะนะ คนที่ว่า นักก่อไอ้ที่ว่าเป็นกรรมกรนักสร้างไอ้คนพื้นหญ้าไอ้พวกที่สร้างนู่นสร้างเนี่ย
ลากยาก ครับ
มันเป็นพระเสาร์ทั้งนั้นแหละแล้วพวกนี้น่าจะสี่เหลี่ยม
อ๋อ น่าจะสี่เหลี่ยมเหมือนแผ่นดินเหมือนแผ่นดิน
อ่าน่าจะสี่เหลี่ยมน่าจะสี่เหลี่ยม พวกนี้เป็นนักสร้าง เวลาอยู่ที่ไหนก็สร้างนู่นสร้างตึกสร้างอะไรต่างๆสร้างความเจริญความอะไร ไปอยู่กับพระราหูก็ไปสร้างความเจริญให้กับพระราพระราหูไปถึงความเจริญ
เมืองก็เลยเจริญ
อ่าเมืองก็เลยเจริญ
เมืองพระราหูเจริญ
เอาเจริญ
อ๋อนี่อย่างตรงนี้
ราหูอยู่ตรงไหนเจริญตรงนั้น
อ๋อ
ตลาดพระราหูไปถึงตลาด
ครับ
นี่ ก็ไปสร้างเมืองให้พระราหูเจริญ แล้วก็ เสร็จปุ๊บ บอกกับท่านพี่ว่า วันเออถึงวันหนึ่งก็ต้องไปไปบอกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านเมืองเราแล้ว
สำเร็จแล้ว
อ่าแล้วเรามาสร้างความเจริญให้กับท่านพี่แล้วถึงเวลาที่เราจะต้องกลับไปสร้างบ้านเราอยู่แล้ว
ก็ อืม
ท่านพี่ก็ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันก็ได้ไม่ได้ต้องกลับ
ถึงเวลาต้องเดินทาง
อ่า ก็เลยทำให้อะไรรู้ไหมก็เลยทำให้ว่า เวลาพระเสาร์เนี่ยเจอราหูทีไรเนี่ย จะต้องได้ของฝาก
อ๋อ
เอาอย่างนี้แล้วกันไอ้ท่านน้องกลับไปบ้านก็เอาของเอาของกลับไปด้วย
อ่า
นี่ เพราะฉะนั้นนี่มันไปถึงอะไรพระเสาร์อยู่กับเรือนพระราหูเนี่ย
ได้ของฝากตลอดทั้งปี
ต้องได้ของฝาก
อ่า
นี่ต้องได้ของฝาก
ผมไม่ได้ตลอดทั้งปีเลยตลอดสองปีครึ่งโอ
สองปีครึ่งนี่นะครับอันนี้โดยเฉพาะปีแรกนี่ดีมากไหม
้ ปีแรกนี่ดีมาก
ปีแรกพระเสาร์เข้านี่เป็นธงชัย
ครับ
ใครธงชัยไปถึงอะไร ธงชัยไปถึงการแข่งขันการชิงดีชิงเด่น
ครับ
ความอิสระความเป็นไทย ธงชัยไปถึงความอะไรความเอาธง ธงนี่ต้องนำหน้าใช่ไหมการรบเปล่า
ถูก ถูก
เพราะฉะนั้นนี่ราศีกุมนี่
ครับ
จะต้องปักธง
อืม
คุณจะปักบนที่นอนหรือจะปักหน้าบ้านหรือปักไหนแล้วแต่คุณ
ต้องไปหาธงมาปัก
เอาตัวปักแต่ถ้าใครไม่มีธงซื้อผมก็ได้
อ่า เอาที่จะขายธงด้วย
ธงด้วย <laughs> นี่นะ
โอ้อย่างนั้นพี่เบิร์ตต้องดีมาก
อ่านะฮะวัดธงชัย
เพราะเบิร์ดธงชัย
อ่า
อ่า
พระนี่ทำให้พระเสาร์นี่เป็นนักสร้าง
ครับ
เพราะนั้นนี่ทำให้เกิดคนเกิดลัคนาราศีกุมเนี่ยระยะสองปีครึ่งเนี่ย ต้องสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง
ผมรู้แล้วทำไมคนดูราศีกุมกันเยอะ
เออ ทำไมละเอียดอ่ะ
ทำไมจะไม่ละเอียดที่คนไลฟ์ช่อง พูดแค่ตัวพระเสาร์อย่างเดียวพูดไปสามนาทีแล้ว
เอา นี่นะฮะนี่เดี๋ยวไล่ฝั่งนี้เป็นนักสร้าง
นักสร้าง
โอเคดาวราศีเกิดดาวเรืองเกิดดาวพระเสาร์ไอ้ดาวพระราหูมันอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมไปอยู่ในเรือนสังคมเปล่า
ถูกต้อง เรื่องสังคม
ก็ไปที่ ต้องตาต้องใจสังสังคมไหม
อื
ไปอยู่กับใครเนี่ยอยู่คนดัง
ม อยู่คนดัง
คนมีชื่อเสียง
วันนี้เป็นช่วงของ connection ของคนราศีกุม
ถูกต้องขอขอดิฉันคุณพูดได้ดีมาก
อ่า
คุณพูดได้ถูกต้องตามตำราเลยใช่ไหม
เหรอ
ช่วง connection
ตำราเขียนคำว่า connection เลย
เออที่ก็ แล้วทำไมไหม
ฮะ
มันไปอยู่ในสังคมไง
อ๋ออ่าฮะ
เออต้องใช้ connection ถูกต้อง ถ้าไม่ใช่เรือนนี้ไม่ใช่ใช้คำพูดนี้ไม่ได้
ครับ
นี่เลยทำให้เจ้าตานี่เป็นไง ก็ผมบอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว
ครับ
ว่าพระราหูอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เหาะได้หายตัวได้เสกได้แปลงร่างได้
อ่า
ฤทธิ์เยอะ
ครับ
เลยได้ตำแหน่งบุญยฤทธิ์ นะนะครับแล้วก็
อืม
พระราหูตัวนี้
ครับ
กำลังเดินเข้าเขตอะไรเนี่ย
เข้าไปแล้ว
เข้าเขตตรงนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเมษายนแล้ว
เข้ามาแล้ว
นะ
ครับ
เข้าเขตพื้นแดงแล้ว
เข้าเขตพิษ
เขตโซนโซนอันตรายโซนแดง
ฮะ
โดนพิษอะไร
พิษนาค
พิษหน้า
ครับ
แต่ลูกแรกเนี่ยพระราหูเนี่ยเข้ามาที่วันที่ยี่สิบอะไร ไอ้วันที่ยี่สิบห้าเมษา
ยี่ห้าเมษา
ระยะหกสิบวันนี่
ฮะ
ไปได้ตำแหน่งมากินดังกระโชกอยู่ในภพปุตตะไหม
ปุตตะ
ระยะหกสิบวันแปดสิบวันเนี่ย คนเกิดลัคนาราศีกุมเนี่ยต้องฟุก
ฟุกเรื่องใหม่ๆ
เรื่องใหม่ๆต้องฟุกไม่ธรรมดาด้วย
อืม
นะครับอันนี้นะฮะรับประกันได้ต้องฟุกแน่นอน
จะธรรมดาได้ยังไงพอวันที่วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะ
และโดยเฉพาะ อ่า
พฤหัสเข้าไปรวม
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะฟุกเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องอะไร
<laughs> พระราชประจำเรือนการเงินการเรือลาภะ
โอ้โห
ฟุกเรื่องลาภการเงิน
ลาภผลประโยชน์ทั้งนั้น
อ่าทางการเลยนี่นะฮะ
น่านี่
ต้องฟุกเรื่องนี้แน่นอนนะครับ
รอวันที่ยี่สิบเอ็ด
อ่านะครับอันนี้
อ่ะ
ทำไมมันถ่ายแม่นขนาดนี้งงชิบหายเลย
ฟุกไปเดือนหนึ่งเลยนะ
โอ้มันถ่ายแม่นเกินไปว่ะ
ก็อย่างเงี้ยคนก็เลยดูเยอะ
อ่ะ อ๋อคนเลยดูเยอะอ๋อมันแม่นจริงๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะ
อ่า อ่า
อ่ะ ส่วนตัวเองเนี่ยเป็นไง โดนจับผิด
อ่า
อยู่คนชื่อชื่อเสียง
ครับ
ตัวเองก็ไปอยู่กับอยู่กับใครด้วยมีมีมีอยู่กับอยู่คือคล้ายว่า
อยู่กับพระด้วยมีคนมาสอน
ตัวเองเนี่ย
ครับ
อยู่ในช่วงที่อะไรที่บอกอะนะ
ช่วงอะไร
อ่ะช่วง กำลังอะไร connection ไง
อยู่ในช่วง connection
อ่านี่นะในช่วง
อ่าโอ้อย่างนั้นมันก็มากันทุกทางเลยดิ
อ่าบันทุกทาง
โอ้เยอะมากเลยนะ connection
ถนนทุกสายตรงถนนทุกสายเวลาเขียนหนังสือต้องเขียนคำว่าอะไรรู้ไหม
ถนนทุกสายมุ่งสู่คนราศีกุม
ถนนทุกสายตรงมาที่เดียว
อืม
รวมแล้วมากโขจริงๆครับท่าน
โอ้
นี่เวลาเขียนต้องเขียนอย่างนี้นะครับอันนี้
โอ้นี่ไม่ธรรมดา
อ่า อ่า นี่นะฮะนี่ถ้าเอาดีทางเขียนหนังสือดีไปนานแล้วนะฮะอันนี้ไม่คิดเอาดีทางนี้นะครับ
อ่า อ๋อไอประโยคเมื่อกี้ถ้าเขียนลงไปเจ๊งไปแล้วใช่ไหม
อ่า อ่า นี่
อ้าว
อ้าวเรื่องเรื่องการงานเป็นไง
เรื่องการงาน
ดาวการงานนี่ ไปไอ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 ไปอยู่ในภพปุตตะ
ครับงานใหม่
นะก็มีงานใหม่ๆเข้ามา
ๆครับ
ทีนี้หลังจากที่สิบไปแล้วดาวการงานคุณจะไปอยู่ในภพบริจะต้องมีปัญหาในการแก้เรื่องงานอะไรสักอย่างอะไรสักอย่างแต่การแก้นี้ก็จะดีดีไหมจะมี
แก้ปัญหาเรื่องงาน เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดมีคนมาช่วย
มัน มันมีคล้ายๆว่ามีคนมาช่วยนะมีปัญหาเรื่องงานไม่ต้องกลัวมีคนมาช่วยมากันเถอะนะ
อ่า ครับ
เรื่องเงินดีมาก
เรื่องเงินดีมาก
เรื่องเงินดีดีมากดีตลอดปีเปล่า
อ่า ดีตลอดไป
ดีตลอดปีและตลอดไปนะครับ
<laughs> อ่า โอ้โหดูดีไปตั้งกี่ปี
อ่าส่วนเรื่องเกี่ยวกับคู่นี่เป็นไง
ครับ
อาทิตย์ไปอยู่ตรงนี้
ฮะ
คู่ในลักษณะจะขี้แอคขี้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 โอสักนิดหนึ่ง
ฮะ
นะครับ แล้วก็โดนจับผิดด้วย
อ่า
แล้วก็หนึ่งกับแปดคู่จับผิดไง
คู่จับผิด
อ่าแล้วก็คู่นี่วันที่เท่าไหร่สิบ
สิบห้า
สิบสี่สิบห้า
สิบห้าสิบห้า
คู่ที่สิบห้ายกเข้าราศีจันดับ
ครับ
อยู่ในภพพันธุเปล่า
อยู่ในภพพันธุ
เพราะนั้นนี่เรื่องเกี่ยวกับคู่นี่
อ่า
ต้องระวังไหม
ระวังของเสีย
ระวังดับได้อะไรได้นี่เรื่องคู่นี้ดับได้อะไรได้
อ่า ครับ
นะครับ ประมาณนี้ไหมราศีกุม
โอ้โหยาวแล้ว
อะไร
อ่า
เยอะแล้วใช่ไหม
เยอะไหม
ไม่รู้
ทำยังไงคนราศีกุมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพราะคุณดูเยอะ
อ่า <laughs> นี่นี่ให้เต็มแม็กเลยนะ
<laughs> อ่ะ โอ้เต็มเลย
เออนี่ให้เต็มแม็กเลยนะนี่ไม่นี่ยังเกรงใจเขาไม่เกรงใจเอายิ่งกว่านี้ไหม
นี่ยังเกรงใจอยู่ใช่ไหมโอ้โหเกรงใจคนราศีพิจิกบ้างไหม
อ่าอ่าเนี่ยเกรงใจเออ เออเออเกรงใจราศีคนอื่นนะเออ
<laughs> อ่าอ้าว